สวัสดีค่ะ พวกเราตัวแทนจากกลุ่มสามดิฉันนางสาวพัทรพรหนองเป็ดค่ะ
ดิฉันนางสาวเสาวภาบัวผันค่ะ
ดิฉันนางสาววิชยดาสุขสบายค่ะ
วันนี้พวกเราจะมานำเสนอเรื่องเครื่องควบคุมระยะไกลนะคะ เครื่องควบคุมระยะไกลหรือรีโมทคอนโทรลคืออุปกรณ์อิเล็กทรอนิกส์ที่ใช้ควบคุมการทำงานเครื่องใช้ไฟฟ้า และอุปกรณ์อื่น ๆ จากระยะไกลโดยไม่ต้องสัมผัสค่ะ หลักการทำงานนะคะ คือส่งสัญญาณดิจิทัล โดยทั่วไปคือแสงอินฟราเรดจากเครื่องส่งไปยังเครื่องรับ เพื่อสั่งการเมื่อผู้ใช้กดปุ่มบนรีโมท วงจรจะแปลงการกดนั้นเป็น รหัสลับ แล้วส่งออกไปเป็นพันแสงหรือคลื่นวิทยุ ซึ่งเครื่องรับจะรับสัญญาณถอดรหัสและประมวลผล เพื่อทำตามคำสั่ง เช่น เปิดทีวี ปรับเสียง เป็นต้นค่ะ
ค่ะ ตัวอย่างนะคะ หลักการทำงานรีโมท ตัวรีโมทจะสั่งงานได้ต้องประกอบด้วย สอง อย่าง คือ รหัสและตัวส่งรหัสออกไป หนึ่ง รหัส เป็นสัญญาณแบบดิจิตอลซึ่งจะต้องส่งออกไป ต้องมีตัวพาออกไป ตัวรหัสหมายถึงรายการต่างๆ ในแต่ละช่วงเวลา เช่น เราเปิดวิทยุรับฟังรายการ จากวิทยุกรมประชาสัมพันธ์ความถี่ เก้าสิบสองจุดห้า เมกะเฮิรตซ์ หากเราฟังความถี่ หากเราฟังคลื่นทั้งวัน โดยไม่หมุนความถี่อื่น สอง ตัวพารหัสออกไป เป็นสื่อกลางหรือตัวเชื่อมพารหัสออกไปสู่ตัวรับ เพื่อถอดรหัสและใช้รหัสที่ถอดได้ ไปควบคุมเครื่องใช้ไฟฟ้าต่างๆ สรุปนะคะ การส่งรหัสรีโมท โดยใช้คลื่นวิทยุจะส่ง จะสั่งงานได้ต้องมีเงื่อนไข สอง อย่างคือ หนึ่ง ความถี่ของคลื่นวิทยุที่รับส่งต้องมีความถี่เดียวกัน สอง รีโมทที่ส่งออกไปจะต้องตรงกันกับรหัสที่เครื่องรับสัญญาณของอุปกรณ์ค่ะ
ค่ะคำถามนะคะ ข้อที่หนึ่งอุปกรณ์ควบคุมระยะไกลใช้คลื่นแสงใดในการสั่งการค่ะ
ครับ ขอบคุณครับ
แป๊บนึงต่อไหม ยังไม่ได้อัดเลย
เอามึงยังไม่ได้อ่านเลย
เอ้า
เอาเอาใหม่
ไม่ปิด stop วิดีโอไงไว้ไง
เอาใหม่ใหม่ คลื่นอินฟราเรดครับ
ค่ะคำถามที่สองนะคะ หลักการทำงานของรีโมทมีกี่หลักการอธิบายค่ะ
ก็คือนะครับมีมีหลักๆอยู่สองหลักการนะครับ ก็คืออินฟราเรดและคลื่นความถี่วิทยุครับ
สามนะคะเงื่อนไขในการทำงานของรีโมทมีกี่ข้ออธิบายค่ะ
โทษ
มี สามข้อหลักๆนะครับเอ่อหนึ่งนะครับก็คือ ต้องมีแหล่งพลังงานที่ต้องเพียงพอครับ รีโมทต้องมีถ่านครับ ซึ่งเป็นแหล่งพลังงานหลักของรีโมทครับ แล้วก็การส่งสัญญาณได้ถูกต้องครับรีโมทใช้แสงอินฟราเรดนะครับ แล้วก็อุปกรณ์ครับ อุปกรณ์ปลายทางต้องรับสัญญาณได้ดีครับ เงื่อนไขสามข้อหลักครับ
นะคะอุปกรณ์ควบคุมระยะไกลใช้คลื่นใดเป็นตัวรับสัญญาณค่ะ
ควบคุมระยะไกลนะครับ ส่วนใหญ่จะใช้ radio wave นะครับในการรับสัญญาณครับ
จบการนำเสนอเพียงเท่านี้ค่ะ